คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเฮ้
อีกรอบนึง
ทั่วโลกและในประเทศไทย เราจะทำยังไงเราได้เรียกประชุมสตรีทั้ง ยี่สิบห้า ตำบล เพื่อที่จะได้ช่วยกันทำแมสและเจลแจกสตรีใน ยี่สิบห้า ตำบลเนี่ยร่วมแรงร่วมใจเป็นจิตอาสา โดยเราไม่มีค่าตอบแทนใดๆ เราทำด้วยใจเพื่อให้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยได้พ้นจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทราบว่ากระบวนการทำใช้มือล้วนๆเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห ขบวนการทำเราจะต้องไปดูผ้า ผ้า ผ้าต้องเป็นผ้าอย่างดี เมื่อเราทำเสร็จเราต้องมาวางผ้า วางผ้าเสร็จเราต้องวาดแบบ วาดแบบลงไปในผ้า แล้วก็เราจะต้องมาตัด แล้วก็จะนับจำนวนว่าวันนี้เราจะผลิตได้เท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าจะมีจิตอาสาทั้ง ยี่สิบห้า ตำบล ในเขตของอำเภอเมืองที่ร่วมแรงร่วมใจ ไม่ว่าจะเป็นประธานสตรีแต่ละตำบลที่ร่วมแรงร่วมใจกับทางที่ทางที่เราผลิตเป็นอย่างดีค่ะ
อันนี้เห็นบอกว่ากระจายให้แต่ละตำบลไปไปตัดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณตอนนี้ก็เกือบสามหมื่นแล้วค่ะ
อืม
สามหมื่น สามหมื่นเข้าสี่หมื่นชิ้น
อืม
เราเขาก็จะมาส่งเราบางวันก็ประมาณ
ครับคุณตูนนั่งนั่งทำงานแล้วคุยกันเยอะเลย
ห้าพัน บางวันก็สองพัน เพราะว่าอะไรเราไม่ทราบไหมครับ
เป็นไงบ้างครับพอได้รับโจทย์จาก
เพราะว่าหนึ่ง การผลิตเนี่ยเขาทำด้วยจิตอาสา
นายกมา
อืม
เขาทำด้วยใจ บางวันก็จะได้มาก เพราะว่าในตำบลเขาเนี่ย เขาก็ทำด้วย
อืม
จิตอาสาเขาก็ทำแจกในตำบลด้วย
อืม
แล้วก็รับไปทำของเราด้วย
ค่ะ
ก็น่าเห็นใจนะคะหนึ่ง เห็นใจในความเสียสละ
กำลังทำ
เห็นใจในความที่เขารับผิดชอบต่อหน้าที่เขา บางคนเป็นอสม
อันนี้เย็บให้กับศูนย์คนโคราชเหรอคะ
บางคนเป็นสตรี บางคนใช้สามีและลูกร่วมทำ
อืม
เราก็รู้สึกดีใจ เหมือนกันเราสร้างพลังอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง พลังพลังสตรีน่ะยิ่งใหญ่เสมอ
อืม
เมื่อตัวนายกเองเนี่ยเรียกประชุมหรือเรียกขอร้องจิตอาสาครั้งใดเนี่ยจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีในสตรี ยี่สิบห้า ตำบล
ค่ะทราบว่าต้องตัดด้วยรีดด้วยสกรีนด้วย
รีดด้วยสกรีนด้วยทำกับมือค่ะ
อืม
จริงๆแล้วบางคนก็คิดว่าทำจริงไหม ให้ท่านมาดูเลยค่ะ ที่อบต.หนองกระทุ่มเราทำทุกหมู่
อืม
แล้วก็ที่ศูนย์ ศูนย์ที่ศูนย์รักจริงไม่ทิ้งกันเนี่ย
อืม
เราทำทุกวัน
ค่ะ
เราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่สี่
อืม
จนณปัจจุบันเนี่ย ตัวดิฉันเองก็ไปทุกวันเพื่อที่ไปดูว่าวันนี้ผลิตได้เท่าไหร่ ส่งเท่าไหร่ จะสั่งผ้าอีกเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะดูว่า กำลังเนี่ยวันนี้เราทำได้อย่างไร แต่จริงๆแล้วเมื่อโควิดหมดเนี่ยมาปัจจุบันนี้เราก็ทำทุกวันนะคะ เราทำทุกวันผลิตทุกวัน ความเพียงพอถามว่าพอไหม พอค่ะ แต่เราน่ะต้องรอ
อืม
คือต้องรอบางคนอยากได้วันนี้ เห็นเขาใส่ก็อยากได้ แต่จริงๆแล้ว อยากให้ท่านรอสักนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ผลิตให้ทันนะคะ
ค่ะ มันตอนนี้กำลังการผลิตต่อวันได้สักสามสี่พันใช่ไหมคะ
ประมาณ สามพัน ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
สามพัน นี่เต็มที่ค่ะ
โอเค
ถ้า สี่พัน นี่เราก็จะต้องไปบอกสตรีอีกต้องหากลุ่มอีก
อืมค่ะ
พอเราหากลุ่มอีกบางคนเนี่ย บางคนเขารับจ้างด้วยนะ
อืม
ก็คือเขาเย็บผ้าอยู่แล้ว เขามีงานประจำ เขาก็ต้องทำงานประจำด้วย
อืม
เพื่อที่ชีวิตเขาอยู่รอด และเป็นจิตอาสาด้วย เขาช่วยเราด้วย เขาอยู่รอดด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เป็นน้ำใจ
อันนี้เป็นน้ำใจของกลุ่มสตรี
น้ำใจของกลุ่มสตรีอำเภอเมือง ยี่สิบห้า ตำบล
ค่ะ
แล้วตำบลหนองกระทุ่ม โดยตัวนายกเองเนี่ย ตัวนางสุทิน ดิฉันเองเนี่ย เป็นตัวหลักแล้วก็ดึงสตรีทุกกลุ่มเข้ามาร่วมเราเป็นจิตอาสาค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่ศูนย์เด็กเล็กกับ
ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
กับบ้านหมู่เจ็ดของสอบตจินตนา
อืม
คือศูนย์เด็กเล็กเนี่ยใช้จักรอยู่สองตัว
อืม
เจ้าหน้าที่วันนี้เด็กนักเรียนไม่มา เพราะว่าเราให้หยุดโควิด สิบเก้า
อืม
ศูนย์ครูศูนย์เด็กเล็กก็ว่าง แล้วก็ช่วยนายกผลิตเราก็สอน เขาไม่เป็นเลยนะคะ นายกสอนว่าการเย็บอย่างไร เขาก็ทำได้
อืม อืม
แล้วก็เชิญพี่ๆ ได้ไปดูการทำงานของครูศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็ประชาชน
อืม
ประมาณสักสองสามคนที่มาร่วมเราด้วยค่ะ
อืม
แล้วส่วนอีกที่หนึ่งบ้านผู้ใหญ่
อีกที่หนึ่งบ้านผู้ใหญ่ประคอง อบตจินตนาขอถือกลาง อันนั้นก็จะผลิตทุกวันที่เราจะ
อ๋อ
อืม
พาเขาไปดูค่ะ
เป็นแกนหลักของหนองกระทุ่ม
เป็นแกนหลักของหมู่บ้านเลย ของหมู่บ้านหมู่เจ็ด
อืม
แล้วก็ทำได้เป็นแกนหลักของอบตเราด้วย อบตเรา
อืม
อบตหนองกระทุ่มเนี่ย ก็จะทำทั้งเก้าหมู่บ้าน
อืม
อืม
หมู่หนึ่งนำโดยกำนันนายกมีจักรสองตัว หมู่สองนำโดยอบตบุญบันดาลประสงค์
อืม
หมู่สามนำโดยผู้ใหญ่จารุเวศเพชรหมื่นวัย หมู่สี่นำโดย ผู้ใหญ่สุวรรณาจันทร์หมื่นวัย หมู่ห้านำโดยอสมพวงเพชรราศีสวย
อืม
หมู่หกนำโดยอสมสิริรัตน์สมใจ
อืม
หมู่เจ็ดอบตจินตนาขอถือกลาง หมู่แปดนางรัตดาแก่นพุทธาหมู่เก้า
อืม อืม
สมาเลขานายกลูกชิ้นรัตนสุวรรณ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้นี่เรียกว่าเป็นน้ำใจ
น้ำใจของชาวตำบลหนองกระทุ่ม
ของชาวตำบลหนองกระทุ่ม
นำสู่ศูนย์รักจริงไม่ทิ้งกัน
อืม
ที่เราร่วมผลิตตำบลหนองกระทุ่มก็มาทำ อันหนึ่งพัน หนึ่งพันชิ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็นำส่งตอนนี้หมดแล้ว แล้วก็ไปรับของใหม่มาอีกห้าร้อยชิ้นเพื่อที่จะได้
ค่ะ
เย็บช่วยกันทำเนี่ยส่งศูนย์ใหญ่ของคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันค่ะ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเฮ้ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเฮ้
เยี่ยมเยี่ยม
bye bye โควิดไปโควิดจงไป ไปไกลๆโควิด bye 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 โควิด bye bye
บายบายโควิด